สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ เปลี่ยนแบตรถดั้มค่ะ แล้วก็จะเอาไปล้างเลยนะคะ ไปซื้อมาละ เดี๋ยวไปเอาแบตก่อนค่ะ แบกมารอบเดียวไม่ได้นะ หนักมาก เฮ้ย มามามา เร็วเร็วเร็ว <coughs>
เปื้อน
เหรอ
เจ็บมือ
ช่างจะทำการวิจัยอีกแล้วนะ ทำเป็นไหม <laughs> เพิ่งสังเกตนะว่ามันมีไฟแบบนี้ด้วย
เดี๋ยว
ได้ปะ
มันแรงเกิน
อันนี้เราลองไม้แล้วนะ
โอ้
อะไร เร็วๆ ฝนจะตกแล้ว มืดมากเลยค่ะ ฝนตกทุกวัน ถึง30 นาทีไหม
ไม่รู้
อันนี้ทองคำ เอาอะไร ไขควง เดี๋ยวเรามาชมตอนใกล้จะเสร็จกันนะคะ เราจะไปล้างรถกับน้ำฝนพอดีเลย เริ่มสารอันแรก
ว่าจับมันหน่อยดิ
มันเท่ากันอยู่นะ
ยุง
อยู่อะไร
ยุง
อ๋อ <laughs> นี่ก็อยู่แล้ว เอานนท์ไม่ได้เปลี่ยนหรอ มันคือสนิมเด็ก
เนี่ยใช้ได้อยู่
เหรอ เบอร์อะไร ต้องใช้เบอร์อะไร
13ดิ ใส่เครื่องเสียงด้วย โอ้โห
วิคิดว่าอันนี้มันเป็นลบแล้วอันนี้มันเป็นบวก <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
มีเครื่องเสียงฟังแล้ว
อันนี้นะ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรายังไม่รู้นะว่าจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวต้องให้ไปสตาร์ทรถดูนะ เก็บของ
อะไรวะ